หยุดเผาตอซัง ฟางข้าวในแปลงนา และรณรงค์ไถกลบตอซัง และช่วยลดโลกร้อน ความสำคัญ ตอซัง หรือฟางข้าวที่เหลือทิ้งไว้ในนา หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว จะมีน้ำหนักประมาณ 500-1,000 กิโลกรัมต่อไร่ ขึ้นอยู่กับชนิดพันธุ์ข้าวที่ปลูก ในฟางข้าวมีธาตุอาหารหลักที่พืชต้องการประกอบด้วย ไนโตรเจน 5.4 กิโลกรัมต่อไร่ คิดเป็นมูลค่า 144 บาทต่อไร่ ฟอสฟอรัส 1.1 กิโลกรัมต่อไร่ คิดเป็นมูลค่า 33 บาทต่อไร่ โพแทสเซียม 14.5 กิโลกรัมต่อไร่ คิดเป็นมูลค่า 406 บาทต่อไร่ รวมทั้งสิ้นคิดเป็นมูลค่ามากกว่า 583 บาท ราคาณเดือนมกราคม 2565 ของจังหวัดอุบลราชธานี ดังนั้นการปล่อยฟางข้าวทิ้งไว้ในนาให้เน่าสลายลงไปในดิน จะทำให้โครงสร้างของดินดีขึ้น และเพิ่มปุ๋ยอินทรีย์ และธาตุอาหารหลักที่ข้าวต้องการอีกด้วย ทำไมต้องหยุดเผา เพราะผิดกฎหมาย ทำลายหน้าดิน ทำให้ดินเสื่อม ทำลายจุลินทรีย์ในดินที่เป็นประโยชน์ ทำลายแมลงควบคุมศัตรูพืช ทำลายอาหาร ธาตุอาหารหลักในดินที่พืชต้องการ ต้นทุนการผลิตสูง ผลผลิตต่ำ ทำให้โลกร้อน เกิดมลพิษฝุ่น PM 2.5 เป็นอันตรายต่อมนุษย์ ดังนั้นเกษตรกรควรจัดการฟางข้าว หรือตอซังเพื่อเพิ่มพูนความอุดมสมบูรณ์ของดิน โดยการจัดการฟางที่ดี คือ หยุดเผา ไถกลบ ทิ้งไว้ในนา นำไปเป็นอาหารสัตว์ หรือปุ๋ยหมักใส่กลับคืนแปลงนา หยุดเผา ถ้าไม่หยุดเผา ตอซังฟางข้าวจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าโลกมีอุณหภูมิสูงเพิ่มขึ้น 1.5 องศาเซลเซียส ประชากรโลกจะได้รับผลกระทบโดย ชีวิตประจำวันจะร้อนขึ้น ประชากรโลกไม่น้อยกว่า 216 ล้านคน จะต้องย้ายบ้าน ประชากรโลกไม่น้อยกว่า 427 ล้านคน จะขาดอาหารและน้ำสะอาดดื่มและบริโภค สัตว์เฉพาะถิ่นจะสูญพันธุ์ น้ำทะเลจะสูงขึ้น 0.77 เมตร น้ำแข็งในมหาสมุทรอาร์กติกจะหายไปทุก 10 ปี สรุปการจัดการตอซังและฟางข้าวที่ดี หยุดเผา ไถกลบ ทิ้งไว้ในนาให้เน่าสลาย นำไปเป็นอาหารสัตว์ หรือทำปุ๋ยหมักใส่กลับคืนแปลงนา